สวัสดีครับนะครับผมเอานะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับทางช่อง YouTube ครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองดำๆครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ และก็ขอยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องผู้ที่มีความสนจิตสนใจนะครับพี่น้องมือใหม่นะครับที่สนใจในเรื่องราวของเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับสุขุสุคนเด้อนะครับ อันนี้ครับรายงานเหนือรายงานโตน้ำพี่น้ำน้องครับคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวมื้อนี้ครับผมกับสินค้าประจำวันที่ 27 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องราวของ Power Amp มือ2เช่นเคยนะครับผมมือว่านนี่เป็น รุ่น C 2002 นะครับมื้อนี้ขยับรุ่น ลงมานะครับขยับลงมาบ่แม่นขยับขึ้นได้พี่น้อง <laughs> นะครับ ขยับลงมาเป็นนะครับรุ่น C1800 นะครับซึ่ง ตระกูล C นี่นะครับตระกูล C ตั้งแต่ C1000 C1500 C1800 C1200 นะครับพวกนี้จะเป็นคลาส AB นะครับถ้าเป็น C 3600 จะเป็นคลาส H นะครับพวก C 5000 นะครับสิมีกำกับอยู่นะครับพี่น้องครับเป็นสิมี H ข้างหลังกำกับอยู่นะครับ นะครับผมมื้อนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยงามมากๆนะครับสภาพประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผมสภาพเครื่องสวยๆนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับช่วงประมาณหูจับหูยังพี่น้องครับยังสวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับ ยังสวยๆงามๆเลยนะครับ สเปคตัวนี้คร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม8โอห์มอยู่ที่ประมาณ470 วัตต์ นะครับ8โอห์ม470 วัตต์นะครับวัตต์เต็มแน่นอนนะครับ4โอห์มนะครับอยู่ที่750 วัตต์นะครับผม4โอห์มอยู่ที่750 วัตต์นะครับ2โอห์มนะครับอยู่ที่ 1,100 วัตต์นะครับ2โอห์มอยู่ที่ 1,100 วัตต์นะครับก็ถือว่าเป็น power amp วัตต์เต็มนะครับคุณภาพดีนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับรับประกันนะครับพี่น้องได้ใส่แล้วนะครับพี่น้องบ่ผิดหวังเสียอกเสียใจอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาชมข้างในนะครับพี่น้องครับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดกล่องแป๊บหนึ่งเด้อนะครับ นี่ครับ ข้างในครับผมก็สิเป็นหม้อแปลงนะครับซี่ข้อคือเก่าลูกใหญ่ๆครับพี่น้องครับเป็นหม้อแปลงข้าวต้มมัดลูกใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับตัวนี้ทำให้ เสียงดีนะครับผมกำลังไฟดีนะครับเสียงดีเสียงกลางชัดเจนนะครับเสียงเบสได้นะครับ ที่อาจทั้งหมดประมาณข้างละ6คู่นะครับพี่น้องครับข้างละ6คู่ครับผมงานอะไรเกรดคุณภาพแน่นอนนะครับพี่น้องครับงานบริษัทจากบริษัทณัฐพงศ์นะครับผมก็คือเรียกอีกชื่อหนึ่งสั้นๆก็คือ NPE นี่แหละพี่น้องนะครับค่าป่าทั้งหมด 8 ตัวนะครับพี่น้องครับค่าป่า 15,000 บนตัวนี้นะครับโอ้นะครับถือว่าสวยงามครับตัวนี้นะครับเดิมๆนะครับผมใส่ในเดิมๆแน่นอนนะครับบ่เคยผ่านมือหมอนะครับบ่เคยผ่านการซ่อมครับพัดลมระบายอากาศใหญ่ๆนะครับ2ตัวนะครับด้านหลังก็คือ power amp ทั่วๆไปครับพี่น้องครับทั่วๆไปนะครับ power amp มาตรฐานทั่วไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแสงแป๊บหนึ่งเนาะนะครับ นะครับด้านหลังก็จะมีเป็นแจ็คสัญญาณเป็นสายสัญญาณ XLR นะครับ XLR นะครับข้างหลัง นี่ก็จะเป็น สเตอริโอ mono parallel นะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็จะเป็นย่านความถี่นะครับพี่น้องนะครับสามารถปรับได้ฟังเสียงได้นะครับพี่น้องครับบ่มีปัญหานะครับแต่ก่อนปรับทุกครั้งนะครับแนะนำให้ปิดเครื่องซะก่อนนะครับถึงแม้ว่าเปิดเครื่องอยู่ปรับสิบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องครับแต่เฮาก็ ให้เอาเป็นว่าระมัดระวังไว้นะครับรอบคอบไว้จะดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะนะครับในด้านของแจ็ค สายสัญญาณลำโพงก็สิมีเป็น XLR นะครับเอ้ยขออภัยพี่น้องครับ <laughs> แจ็คสันแล้ว ก็สิเป็นแจ็ค Speakon นะครับพี่น้องครับเป็นแจ็ค Speakon นะครับดำแดงยังมีใหม่คือเก่านะครับดำแดงครบครับพี่น้องครับครบบ่หักบ่หยังเด้อนะครับเดิมๆนะครับพี่น้องเบิ่งฝาข้างรถนะครับ สวยงามครับสภาพ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผ่านการใช้งานน้อยมากครับพี่น้องครับ น้อยมากขานะครับผมส่วนขาแอมนะครับก็ยังคือเก่านะครับขาแอมก็ยังคือเก่านะครับน้ำหนักตัวนี้ก็เกือบ30โลแล้วครับพี่น้องนะครับน้ำหนักเกือบ30โลนะครับบอร์ดเดิมๆพี่น้องเห็นบ่นะครับบอร์ดเดิมๆครับ 4,800 นะครับพี่น้องครับบอร์ดได้ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับบอร์ดขนาดใหญ่ๆนะครับระบบป้องกันบ่ต้องห่วงครับดีลงดีเล่นะครับป้องกัน ดีมากๆนะครับป้องกันการไฟกระชากเนาะนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับขับหยังนะครับพี่น้องครับเหมาะสำหรับขับหยังนะครับถ้าเป็นพี่น้องเฮาถ้ารับงานบ่ใหญ่นะครับผมคาราโอเกะนะครับเด็กเล็กอิเล็กโทรนนะครับสามารถขับ18นะครับที่วัตต์บ่หลายนะครับ18วัตต์บ่หลายได้ถึง channel ละ2ดอกนะครับถ้าวัตต์ไม่เยอะนะครับพี่น้องครับหรือว่าถ้าจะเป็น ขับกลางแหลมนะครับผมได้เลยครับ12นิ้วข้างละ3ดอกนะครับพี่น้องครับ12นิ้วข้างละ3ดอกนะครับ จุดเด่นๆนะครับของ power amp ตระกูล C นะครับที่เป็นคาร์ด AB นะครับไอ้พวกนี้ประเภทครับเสียงกลางนะครับพี่น้องครับผมถือว่าเป็น power amp อีกรุ่นหนึ่ง นะครับเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ ขับกลางเสียงดีมากนะครับพี่น้องครับเสียงขับเสียงกลางเสียงใสเสียงดีมากนะครับ รองรับตั้งแต่งานน้อยๆนะครับจนถึงงาน ระดับใหญ่เลยนะครับงานคอนเสิร์ตนะครับบ่ว่าสิเป็นขึ้นรถแห่กระทน นะครับพี่น้องครับระบบหม้อแปลงนะครับพี่น้องไว้ใจได้สบายใจได้นะครับขึ้นรถแห่กระทนนะครับเลนสดก็ดีครับพี่น้องครับน้ำหนักกะหลายเนี่ยจักหน่อยนึงนะครับแต่กะ อดทนเอานะครับพี่น้องของดี <laughs> ของดีครับของดีนะครับเอานะครับผมเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมสิแจ้งพี่น้องเฮาเดี๋ยวทั้งถ่ายคลิปกันแล้วกันเนาะนะครับผู้ใดสนจิตสนใจนะครับอยากได้ไปไว้ใส่กันนะครับราคาประหยัดประหยัดนะครับรับรองว่าเรื่องน้ำเสียงนะครับผมรับประกันได้ว่าบ่แพ้แอมแบรนด์ดังๆราคาสูงๆแน่นอนนะครับพี่น้องครับขออนุญาตนะครับเลือกซาวแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับเรียกซาวเรียบร้อยครับเปิดเลยพี่น้องมาที่นี่นะครับเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับ channel นี้นะครับเป็น15นิ้วโครงหล่อ2ดอกนะครับ channel นี้เป็นเบส18นิ้วโครงหล่อ2ดอกนะครับ นะครับโอเคนะครับ ระบบทำงานปกติดีนะครับ ดีเลย์ตัดปกตินะครับผม ไฟอ่อนสองข้างนะครับ สีฟ้านะครับ ขึ้นปกติดีนะครับ พัดลมระบายอากาศครับผม สองตัวซ้ายขวานะครับ ใหญ่ๆ นะครับผม ทำงานปกตินะครับ อันนี้ข้างในผมบ่ได้เซ็ตเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ได้มาคู่กันครับ C2002 นะครับ แต่ลง C2002 ไปก่อน ขอบคุณนะครับ อาจารย์จากจังหวัดพิจิตรนะครับ ผมรับไปดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ส่งมื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ อ่ะ นะครับ เราทดสอบเสียงกันเลยครับผม นี่ครับ เร่งติดมือดีครับผม วอลลุ่มยังหนืดนะครับ วอลลุ่มบ่ได้หลวมนะครับ วอลลุ่มหนืดๆ ดีเลยนะครับ
แม่ครัวพ่อนี่ เยี่ยมกับท่านได้รอดเด้อ
ไฟซิงเกิลนะครับผม ไฟตามจังหวะนะครับผม ทำงานปกติดีนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ขนาดผมขับ 18 โค้งล้อเด้พี่น้องนะครับ ถึงมันสิบ่ได้อิ่มเต็มที่ แต่ผมก็ว่ามันบ่ได้น่าเกลียดนะครับ พี่น้องครับ ขับได้นะครับ แน่นดีนะครับ พี่น้องครับ แน่นดีนะครับ หรือสิเป็นนำตู้ก็บ่จักนะครับ พี่น้องครับ แต่ก็ถือว่าน้ำเสียงออกมา น้ำเสียงเบสนี่ ผมถือว่าได้ลูกดีครับ ได้ลูกกระชับดีนะครับ เพราะว่าแอมป์รุ่นนี้ครับพี่น้องครับ บ่ได้เกี่ยงว่าขับเฉพาะกลาง บ่ได้เกี่ยงว่าขับเฉพาะเบสนะครับ พี่น้องครับ NPE นะครับ ตระกูล C นะครับ บ่ว่าสิเป็น C1800 C2200 หรือว่า C ตัวน้อยไปกว่านั้นนะครับ สามารถขับเบสก็ได้นะครับ ขับกลางก็ได้นะครับ พี่น้องครับ แต่จุดเด่นลักษณะเด่นๆ ของเพิ่นเลยนะครับ ที่คนนิยมใช้กันก็สิเป็นขับกลางแหลมนะครับผม ใสๆ นะครับผม ชัดๆ นะครับ หวานๆ เลยทีเดียวนะครับ ขับเบสก็บ่ได้ขี้ร้ายครับพี่น้องครับ ดังดีครับพี่น้องครับ รับรองว่าพี่น้องได้ไปนะครับ บ่ผิดหวังเรื่องน้ำเสียงแน่นอนนะครับ อยากให้พี่น้องนะครับได้ของดีไปไว้ใช้กันนะครับ ซื้อแล้วบ่อยากให้ซื้อดูนะครับ ซื้อแล้วก็ให้มันใช้งานได้จริง ใช้งานได้อีหลีนะครับพี่น้องครับ ก็เลยอยากแนะนำพี่แนะนำน้องเฮานะครับ บ่ซื้อนำผมนะครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ บ่ซื้อนำผมบ่เป็นหยังนะครับ ขอแค่พี่น้องเฮาโทรมาปรึกษานะครับ ว่าผมใช้ตัวนี้สิดีบ่นออาจารย์ ผมใช้ตัวนี้สิดีบ่นอนะครับ ขับเบสดีบ่ ราคาส่ำนี้ มันขับได้อีหลีบ่นะครับ โทรมาปรึกษากันคุยกันพี่น้องครับ ถือว่าผมยินดีเป็นสื่อกลางนะครับ ให้พี่ให้น้องเฮานะครับ เพื่อให้พี่น้องเฮาได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ผมก็สิอาศัยประสบการณ์ที่ได้เปิดฟังแอมป์ทุกรุ่นทุกรุ่นนี่แหละครับพี่น้องครับ อาจจะยังบ่ได้ฟังทุกรุ่นนะครับพี่น้องครับ แต่กะว่าแม่นได้ฟังหลายเติบอยู่ <laughs> นะครับ มีหยังนะครับ โทรมาปรึกษากันได้ก่อน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่น้องครับ 063-056-4876 นะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่ง 063-056-4876 นะครับ Power Amp NPE C1800 นะครับ ราคาอยู่ที่ 7,500 บาท ไม่รวมส่งนะครับ 7,500 บาท ไม่รวมส่งนะครับ สภาพสวยๆ สภาพงามๆ นะครับผม พี่น้องอยากได้ไปใช้การใช้งานครับ รองรับตั้งแต่งานน้อยๆ ไปจนถึงงานระดับสากล งานใหญ่ครับ เล่นสดนะครับ รถแห่นะครับ รองรับได้หมดนะครับ กับราคาส่ำนี้ ผมถือว่าคุ้มค่ามากๆ นะครับพี่น้องครับ คุ้มค่ามากๆ นะครับ เอาครับ ฝากพี่น้องไว้กันแล้วกันครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมอุดหนุนสินค้าทางช่องเฮามาด้วยดีตลอดนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมกดติดตามนะครับ ขอบคุณจากใจจริง มีหยังพี่น้องครับ โทรมาเลยพี่น้องครับ เข้าใจพี่น้องมือใหม่ บางคนบ่ฮู้ ก็คือบ่ฮู้จักอีหลีเด้พี่น้องนะครับ แต่เพิ่นก็อยากเล่นเครื่องเสียงนะครับ อันใดผมพอแนะนำพี่น้องได้ ผมก็สิแนะนำพี่น้องอย่างเต็มที่ เท่าที่เจ้าของมีความรู้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม เอา ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ มีความสุขทุกท่าน ร่ำรวย อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนครับผม สบายดี สวัสดีครับ